ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็หายหน้าไปสักพักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คุณแม่ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลย จะต้องดูแลนะครับ เอาใจใส่ท่านเป็นพิเศษนะครับ วันนี้อาจารย์ธิติก็ลอง set up นะครับ พื้นที่ในการเขาเรียกว่าถ่ายคลิปนะครับ ก็คลิปนี้เราจะชื่อว่าคลิปเขาเรียกว่าทำไมนะครับ ผมถึงเลิกนะครับ เลิกใช้สกูตเตอร์ โอ้โห ดูจริงๆแล้วมันเป็น อุปกรณ์ที่ดีมากๆอันหนึ่งเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงเลิกใช้ล่ะ เพราะอะไรนะครับ มันก็ ดีนะ ล้อเอยพื้นที่เหยียบยืนเอยอะไรมันก็ดีนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่า จริงแล้วการใช้หรือไม่ใช้มันก็ขึ้นกับตัวลักษณะงานของแต่ละคนนะครับ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเราชอบแบบนั้นเราชอบแบบนี้ เรามีลักษณะงานแบบนั้น เรามีลักษณะงานแบบนี้ ก็เดี๋ยววันนี้อาจารย์ธิติก็จะมาเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วเจ้าสกูตเตอร์คันนี้นะครับ ที่อาจารย์ธิติซื้อมาประมาณ หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ที่ใช้งานได้ดีมาก เราเรียกมันว่าเป็นสกูตเตอร์ยอดฮิตนะครับ ก็คือตัว Xiaomi สามหกห้า Pro ซึ่งปัจจุบันมันก็จะมีรุ่นที่อัปเกรดขึ้นไปเยอะพอสมควร แล้วถามว่าทำไมรุ่นนี้มันถึง เอ่อน่าสนใจ เพราะว่าสกูตเตอร์ในท้องตลาดนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยจริงๆมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่าในแบรนด์ของตัว Xiaomi เนี่ยข้อดีก็คือว่ามันมี part หรือว่าอะไหล่เนี่ย ที่ support ผู้ใช้เยอะมาก ก็คือพูดง่ายๆก็คือคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรเนี่ย คุณเปลี่ยนด้วยตัวเองก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ธิติก็ซื้อ ตัวซิลิโคนนะครับ สีแดงตรงเนี้ยนะครับ มาเปลี่ยนใส่แล้วก็ซื้อตัวหนุนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ หนุนบังโคลนขึ้นมานิดนึง เพื่อว่าให้มันเกิด gap ระหว่าง ตัวยางกับตัวบังโคลน เพราะอะไรครับ เพราะว่าอาจารย์ธิติเนี่ยไปเปลี่ยนล้อไปอัปเกรดล้อ เพราะปกติล้อที่ได้มากับสกูตเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะเป็นล้อขนาด แปด นิ้ว ซึ่ง แปด นิ้วเนี่ย หลักการของสกูตเตอร์หรือรถที่เราขับเนี่ยยิ่งล้อเล็กนะครับ รถจะยิ่งสะเทือนมาก แล้วก็ผ่านสิ่งกีดขวางลำบาก ดังนั้นการที่รถเนี่ยนะครับมีล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ การผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น นั่นก็เป็นหลักการใหญ่ๆแล้วกัน อาจารย์ธิติก็ไป modify นะครับ ล้อหน้าล้อหลังให้กลายเป็น สิบ นิ้ว จาก แปด นิ้วเป็น สิบ นิ้ว แล้วก็ติดตั้งโช้คอัพข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าดีมาก รุ่นหลังๆเนี่ยรู้สึกเขาจะมีชุดที่สามารถ modify ตัวโช้คหลังได้ด้วย แต่อาจารย์ธิติก็ยังไม่ได้ใช้งานในจุดนี้ เดี๋ยวลองลองมาดูก่อนแล้วกันว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยพื้นฐานแล้วสกูตเตอร์คันนี้นะครับ เวลาเราใช้งานอ่ะเราใช้งานก่อนแล้วกัน เราอยากจะ เอามันไปทุกที่แล้วก็ปลดระบบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็โยกมันลง จากนั้นเราก็สามารถพับพับได้นะครับ และการพับเสร็จปุ๊บเราก็ทำการล็อกแบบนี้นะครับซึ่งสกูตเตอร์เนี่ยเวลาหิ้วไปไหนมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้อ่า แบบนี้ นะครับแบบนี้เลยหิ้วถามว่ามันสะดวกไหมก็ต้องตอบตามตรงนะครับว่า สะดวกเป็นบางที่และไม่สะดวกบางที่ก็ลองจินตนาการง่ายๆแล้วกันว่าถ้าอาจารย์ธิติจะต้อง แบกตรงนี้คือรถไฟฟ้าสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่กังวลก็คือว่าอะไรครับ ก็คือว่าสกูตเตอร์เนี่ยเวลามันต้องแบกเนี่ยต้องถือจับแบบนี้ต้องพับอย่างนี้นะครับยิ่งพับไปพับกลับพับไปพับกลับเนี่ยเจ้าตัวล็อกตัวนี้ มันก็จะทำงานได้ไม่ดี นะครับนั่นคืออันดับแรกอันดับที่สองก็คือ เอ่อมันกินพื้นที่รถไฟฟ้าเพราะอาจารย์ธิติต้องเอ่อเดินทางโดยรถไฟฟ้าดังนั้นถ้าเกิดเรา ต้องหิ้วมันไปเนี่ยแล้วก็วางบนพื้นเอยหรือว่าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันก็จะสร้างความลำบากนะครับให้กับการการใช้งานนะครับถึงแม้ว่าการขับขี่มันจะดีแต่ว่าต้องบอกนิดนึงนะว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างหนักหนักขนาดไหนนะครับหนักขนาดที่เรียกเรียกได้ว่าคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ยากที่จะถือมานานๆเพราะอย่างอาจารย์ธิติเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หนักเอ่อสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนักประมาณเกือบเก้าสิบเนี่ยเวลาแบกเนี่ยยังรู้สึกหนักเลย นะครับนั่นก็เป็นที่มาที่ไปนะครับของการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเนี่ยอาจารย์ธิติลองถือดูเนี่ย อ่านี่ถือแป๊บๆก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ถ้าถือนานเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าหนักเหมือนกันนะแล้วเวลาเดินถือเนี่ยนะครับ แบบนี้โอ้โหเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวามันดูลำบากต้องไหมครับมันดูหนักอันนี้ก็เลยมาเป็นที่มานะครับ ของการเปลี่ยนเป็นเจ้าอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้อ่า ซึ่ง นี่เลยตัวนี้ นะครับพกพาได้เหมือนกันสะดวกนะครับนั่นก็คือ จักรยานไฟฟ้าล้อเดียวหรือล้อเดียวไฟฟ้า whatever อะไรก็ตาม อาจจะมีรอยสแครชนะครับหรือไม่ก็รอย ขูดขีดของการกระแทกบ้างเดี๋ยว ซูมมาให้ดูดีกว่าปึ๊บ อ่านี่นะครับ เราก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า ไปกับอาจารย์ธิติทุกที่เลยนะครับถือว่าดีมากๆตัวหนึ่งนะครับหลักการของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเวลาเราเปิดเครื่องมานะครับ นะครับอุปกรณ์มันก็พร้อมที่จะตั้งนะครับเราไถไปไถมาก็สะดวกและอย่างนึงมันมีเขาเรียกว่าหูจับ นะครับ หูจับนี่ก็เริ่ม เอ่อเขาเรียกว่าคอนแคลนแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไป modify ใหม่เห็นไหมครับก็มีแค่นี้ดังนั้นเวลาการทำงานมันก็จะสะดวกนะครับมันก็จะพกพา ไปทุกที่กับอาจารย์ธิติได้เลยเพียงแต่ว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่า ข้อเสีย นะครับ ข้อเสียถามว่ามีอะไรบ้าง ข้อเสียก็คือขั้นตอนแรกของการหัดนะครับ ขั้นตอนแรกของการหัด ซึ่งแน่นอนไอ้เจ้าสกูตเตอร์เนี่ยนะครับ ถ้าเรามาวางเทียบกัน อ่ะเดี๋ยววางเทียบกัน อ่ะ เดี๋ยวนะอ่าวางเทียบกัน เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าขนาดเนี่ย มันแตกต่างกันนะนะครับ ขนาดแตกต่างกัน นะครับ เราจะต้องมีเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต อ่า เห็นไหมครับ ขนาดแตกต่างกันในการพกพาเนี่ยนะครับ ระหว่างที่เราเอาตัวนี้ไปเนี่ยนะครับ เวลาเราขึ้นรถไฟฟ้า ประเด็นคือว่าเราไม่ต้องคอยแบกมัน เพราะอะไรครับ มันมีบานพับตัวนี้นะครับ บานพับ แล้วระบบของตัวรถตัวนี้คืออะไรครับ เนี่ยเรานิ้วนะครับ นิ้วชี้แตะตรงนี้นะ เรานิ้วชี้ไปข้างหน้า ด้านหน้ารถ รถก็พยายามเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เรานิ้วดันข้างหลัง รถก็เคลื่อนที่ข้างหลังเป็นอย่างนี้เลยนะ นั้นเราก็สามารถที่จะ carry หรือว่าดันมันไปได้นะครับ ดันไปได้ทุกที่บนรถไฟฟ้านะครับ อาจจะมีช่วงที่เป็นอะไรครับ ที่เป็น เป็นขั้น เป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องยก เพราะว่ารถไฟฟ้าบ้านเราก็อย่าลืมนะครับ เขาไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับ ต่อเขาเรียกว่าการขนส่ง ในที่มันสะดวกสบายมากนะ บางที่ก็จะไม่มีอะไรครับ จะไม่มีบันไดเลื่อน อ่า ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง carry ยกขึ้นไป ซึ่งแน่นอนครับการยกเนี่ย ตัวนี้เราก็สามารถมีหูจับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บแสดงว่าเป็นการตัดการทำงาน ถ้าปล่อยก็คือการทำงานอย่างคงที่ถามว่าหยุดการทำงานไงสมมติ เราถือจับนี้ใช่ไหมครับ มันก็ลุมันก็ยังคง balance ตัวเองอยู่ ถ้าเรากดนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราสามารถโยกได้เลย เพราะอะไรครับ ระบบไม่ทำงาน ถ้าเรากลับมาปล่อยใหม่ ดูนะครับ อ่า ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นข้อดีของเจ้า ตัวนี้ก็คือการพกพานะครับ มันก็เหมือนกับเป็น กระเป๋าเดินทางใบย่อมๆ ที่เราไม่ต้องคอย ลากจูงมันมากนะ ได้ยินเสียงพัดลมไหมเนี่ยพัดลมมันก็จะโบรมันก็จะคอยระบายความร้อนตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ลองจินตนาการนะครับว่าเวลาที่เรายกถือไปไหนเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ย เราจะต้องคอยพับบานพับตัวนี้ ซึ่งบานพับตัวนี้เวลาพับมาล็อกแล้วก็ยกนะครับ กับการที่เราดึงมันดึงแกนจับนี้ขึ้นมานะครับ อันไหนมันสะดวกกว่ากันในแง่ของการพกพา แล้วก็ในแง่ของล้อนะครับ ล้อตัวนี้สิบหกนิ้ว ล้อตัวนี้สิบนิ้ว ดังนั้นล้อสิบนิ้วเนี่ยเวลามันผ่าน ลูกระนาดนะครับ ล้อสิบนิ้วก็จะผ่านยากกว่า มีการสะเทือนมากกว่า นั่นก็เป็นจุดจุดด้อยนะครับ ที่ทำให้อาจารย์ธิติเนี่ยเลือกใช้ตัวล้อเดียวไฟฟ้าแทนที่จะใช้ ตัวสกูตเตอร์นะครับ ถึงแม้ว่าสกูตเตอร์มันจะสะดวกนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย สกูตเตอร์เนี่ยเนื่องจาก ตัวนี้เลย เดี๋ยวจะให้ติทำให้ดู เนื่องจากตัวนี้อ่าขออนุญาตนะ เนื่องจากแกนแกนเขาเนี่ยนะครับ แกนเขาเนี่ยจะเป็นแกนที่ค่อนข้างยาวนะครับตามหลักฟิสิกส์เนี่ยนะครับเมื่อแกนยาวปุ๊บแล้วเราบังคับตัวนี้นะครับเราจับแฮนด์เนี่ยแล้วแกนยาวทำให้การควบคุมลำบากจะเกิดแรงบิดนะครับหรือแรงสวิงค่อนข้างเยอะดังนั้นคือถ้าเกิดคุณขับรถสกูตเตอร์แล้วคุณปล่อยปล่อยมือโดยเฉพาะในที่ความเร็วสูงนะครับหรือมี เขาเรียกว่ามีทางขรุขระนิดหน่อยนะครับมันจะควบคุมยากเมื่อควบคุมยากเนี่ยมันก็จะล้มนะครับถ้าเราไป search Google เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าหลายคนที่ขับสกูตเตอร์แล้วเผลอปล่อยมือ ก็จะล้มได้ง่ายๆเลยก็คือล้มคว่ำขมำหงายเลยบางทีบาดเจ็บรุนแรงขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็พื้นผิวที่เราไปเกิดอุบัติเหตุแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ข้อดีก็คือว่ามันทรงตัวอยู่บนสองเท้าเรามือเนี่ยฟรีนะครับมือฟรีก็คืออะไรครับเราไม่ต้องใช้มือในการควบคุมดังนั้นเนี่ยเราจะเมื่อเราขับจนชำนาญเนี่ยเราสามารถจะใช้มือทำอะไรก็ได้เช่นใช้มือหิ้วของนะครับใช้มือหิ้วของอันนี้สำคัญเลยเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยว อ่าระบบจะทำงาน ใช้มือหิ้วของได้นะครับแต่ถามว่าตัวนี้หิ้วได้ไหมก็หิ้วได้เพราะเราติดตั้งอะไรครับตัวฮุก หรือตัวแฮงตัวนี้นะเราก็สามารถแขวนได้แต่ว่าข้อเสียคือเวลาเราแขวนปุ๊บน้ำหนักมันก็จะ ถ่ายลงมาตรงนี้นะครับเวลาเรา แขวนของน้ำหนักปุ๊บเราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการส่ายนะครับเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยของน้ำหนักมันอยู่ที่ปลายแฮนด์ตัวนี้นะครับใกล้ๆกับแฮนด์ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีระยะห่างระหว่างตัว แฮนด์ที่จับกับตัวล้อนั้นก็จะเกิด แรงเหวี่ยงซึ่งแรงเหวี่ยงตัวนี้มันก็ทำให้การทรงตัวรถไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นถ้าคนจะขับสกูตเตอร์แล้วอยากจะบรรทุกของก็แนะนำนะครับถ้าไม่ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับบรรทุกของที่ด้านล่างก็ต้องสะพายเป้สะพายเป้แล้วก็ขับสกูตเตอร์น่าจะเหมาะสมกว่าแต่ก็อีกอย่างนะครับเวลาที่เราสะพายไปปุ๊บเราจะจับเนี่ย บางทีเราอยากจะใช้มือทำอย่างอื่นมันก็จะลำบาก แล้วสกูตเตอร์เนี่ยเมื่อเราจับตัวนี้ปุ๊บมันก็จะมีกระดิ่ง เห็นไหมครับมีกระดิ่งแต่ตัวเนี้ย ไม่มีกระดิ่งนะครับงั้นถ้าเกิดเราอยากจะ เอ่อเตือนคนอื่นนะครับ บางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีเสียงปี๊บแล้วก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็คอยกดมือถือเพื่อสั่งงานให้อุปกรณ์มันมีเสียงปี๊บนะครับก็คือเป็นการเตือนแต่บางทีปี๊บมันก็ไม่ดังนั้นเราจะต้องใช้เสียงเราหรือ verbal เราเนี่ยออกเสียงหรือบางทีเราอาจจะต้องใช้ กระดิ่งกระดิ่งมือนะครับติดอยู่บนมือเนี่ยแล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเอานะครับเพื่อให้คนเขา รู้ว่าเรากำลังขับเคลื่อนไปใกล้เขาแล้วบางทีอาจจะพุ่งจากด้านหลังผ่านเข้าไปบางทีเรากะระยะว่าเราจะผ่านเข้าไปพ้นปรากฏเขาเกิดเปลี่ยนเลนส์นะครับเมื่อเขาเปลี่ยนเลนส์เกิดอะไรขึ้นครับเราอาจจะไปชนขึ้นมาได้แล้วเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ อุปกรณ์ตัวสกูตเตอร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีขาตั้งซึ่งขาตั้งเนี่ย เอ่อมันเป็นอะไรที่ ยื่นออกมาในมุมที่ไม่ค่อยปลอดภัยนั้นบางทีเราขับปุ๊บเนี่ยขาเรานะครับในช่วงตะตุ่มเนี่ยมักจะไปกระแทกกับบริเวณขาตั้ง ซึ่งมันก็จะบาดดังนั้นคนที่ซื้ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่น ถ้ามีขาตั้งนะครับ แล้วขาตั้งเขาเก็บไม่ดีเหมือนรุ่นนี้ก็แนะนำว่าให้ซื้อซิลิโคนมาหุ้มตัวปลายซะนะครับ ตัวปลายของตัวขาตั้ง ส่วนตัวนี้ถ้าเป็นล้อเดียวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นรูปแบบ paddle นะครับ เปิดปิดแบบนี้ ซึ่ง paddle ตัวนี้มันก็จะทำจากเหล็กนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นค่อนข้างคม บางทีเราลงจากรถมาเสร็จปุ๊บ เราก้าวเท้าลงปรากฏว่ารถยังวิ่งอยู่ ตัว paddle เนี่ยก็อาจจะไปกระแทกบริเวณตะตุ่มเรา หรือไม่ก็บริเวณเอ็นร้อยหวายข้างหลังเนี่ยนะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ธิติพบเจอมา แต่ว่าถ้าเรามีประสบการณ์เยอะพอสมควรนะครับ เราก็อาจที่จะ ไม่เจอปัญหาตัวนี้ เพราะเราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ น้ำหนักอ่าน้ำหนัก น้ำหนักของอุปกรณ์สอง สองตัวนี้ก็จะแตกต่างกัน น้ำหนักโดยส่วนใหญ่มันจะแปรผันตาม ระยะทางกับความแรงของตัวรถ ถ้าเกิดเราอยากจะได้รถแรงๆ วิ่งได้ไกลๆนะครับ ตัวรถมันจะหนักเยอะนะครับ ยิ่งเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้วิ่งทางวิบาก นะครับ ตัวรถก็จะต้องมีความแข็งแกร่ง อย่าง อย่างทรงเนี้ยเขาเรียกเป็นทรงที่วิ่งทางเรียบ นะครับ วิ่งทางเรียบก็หมายความว่าถ้าไปทางขรุขระแล้วอาจจะมีการสั่น เพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบให้มีโช้คนะครับ ตั้งแต่ตอนแรก ซึ่งอาจารย์ธิติก็ไป modify โช้คมาติดตั้งยาง สิบ นิ้ว ซึ่งมันก็ลดแรงสั่นสะเทือนได้บ้าง แต่ว่ายาง สิบ นิ้วมันก็สู้ยางที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่าง สิบหก นิ้วไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นออกแบบสำหรับทางเรียบ แต่ถ้าเกิดเป็นทางขรุขระปุ๊บ น้ำหนักจะเพิ่มแบบทวีคูณเลย บางคันก็น้ำหนัก ยี่สิบ กว่าโล บางคันก็ สามสิบ สี่สิบ โล ยิ่งแรงยิ่งต้องการความเร็วน้ำหนักยิ่งสูง ก็คล้ายๆมอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็จะปรับตัวตามมอเตอร์ไซค์เรื่อยๆ ตัว ล้อเดียวไฟฟ้าก็เหมือนกัน ยิ่งแบตเตอรี่ต้องการเดินทางไกลๆ คอกสูงๆ มันก็จะหนักนะครับ ก็จะหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโลขึ้นไป อย่างตัวเนี้ยก็หนักประมาณ สิบแปด สิบเก้า โล ก็ตัวนี้ก็ประมาณเบากว่านิดหน่อยนะครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้น กึ่งๆจะเริ่มต้นเลย ก็คือมันจะมีตัวต่ำกว่านี้เป็นรุ่นธรรมดา แล้วก็รุ่นโปรก็จะสูงขึ้นมา แล้วเจ้าตัวนี้เป็นรุ่นกลางๆนะครับ แบตกลางๆ แบตขนาด สี่ร้อยยี่สิบห้า วัตต์อาวนะครับ ซึ่งถามว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานไหม ชาร์จครั้งหนึ่งเสียค่าไฟประมาณ ห้า บาท โดยประมาณนะ เอ่อ แล้วก็ วิ่งได้ประมาณ สามสิบ โลประมาณนั้น เพราะอาจารย์ธิติน้ำหนักเยอะไง น้ำหนักเกือบ เก้าสิบ โล แต่ถ้าเกิดเอาคนตัวเบาๆ แล้วขับช้าๆ มันก็จะขับได้นานขึ้น ยิ่งขับเร็วยิ่งเปลืองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็วิ่งได้นานกว่านะครับ แต่ว่า แรงบิดจะน้อยกว่า รู้สึกว่าตัวเนี้ยนะครับ ตัววัตต์จะน้อยกว่า ตัวนี้จะวัตต์จะสูงสูงกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นล้อเดียวนะครับ ส่วนอื่นก็คงไม่มีอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า learning curve ของเจ้าล้อเดียวจะใช้เวลานานนะครับ แต่อาจารย์ธิติเท่าที่เคยทำการสำรวจนะ แล้วก็ค้นพบความจริงบางอย่างว่า คนที่เคยใช้ล้อเดียวไฟฟ้ามาแล้ว ล้อเดียวตัวนี้นะ จะส่วนใหญ่จะไม่กลับไปหาตัวสกูตเตอร์นะครับ เพราะเนื่องจากเขาใช้เป็นไง ใช้เป็นมันก็รู้สึกขับสนุก แล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็พกพาได้ง่าย คือเอาตัวนี้โยนขึ้นรถไปมันง่าย แต่ตรงนี้เวลาคุณเอาขึ้นรถคุณต้องพับก่อน พับเสร็จปุ๊บ เนื่องจากมันคงไม่มีใครใช้รถคันใหญ่ ถูกต้องไหม คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถขนาดกลางขนาดเล็ก ดังนั้นการที่จะใส่คันนี้เข้าไปที่ท้ายรถมันต้องมีการขยับนะครับ มันต้องมีพื้นที่พอสมควร แต่ไอ้ตัวนี้มันสามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปในหลังรถ ถึงแม้หลังรถเราจะมีของเกะกะ แต่มันพอที่จะสอดแทรกหรือไม่ก็วางทับไปได้เลย ซึ่งมันจะแตกต่างกัน ตัวนี้ เวลาใส่เข้าไปในรถของรถใจที่เป็นรถคันเล็กไง มันก็จะต้องวางเฉียง และการวางเฉียงปุ๊บมันทำให้เราจะต้องบางทีต้องสแครชรถเรา บางทีต้องจับ ดันวางเนี่ยทำให้รถเป็นรอยได้ แต่ว่าอันเนี้ย จะไม่ค่อยเจอ เพราะมันคันเล็กไง เราวางรูปแบบไหนก็ได้ นะมันก็เป็นจุดที่น่าสนใจ แล้วก็ เกี่ยวกับการ maintenance นะครับ ตัวอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นล้อเดียวหรือว่าสกูตเตอร์เนี่ย โดยส่วนใหญ่ ลมยางถ้าเราใช้แบบเติมลมนะครับ ลมยางมักจะแบนง่าย นะครับ ก็คือลมจะอ่อนง่าย ดังนั้นอาจจะมีบางคนเขาบอกว่าจะเติมไอตัวน้ำยาที่จะอุดรูรั่วนะครับ น้ำยาอุดรูรั่วเนี่ยนะครับทำให้มันซึมช้าลง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะลมไม่ออกเลย ลมก็ออกนะ เพียงแต่ออกช้าลงแค่นั้นเอง อย่างตัวเนี้ย หลักการเติมลมนะครับ อย่างตัวเนี้ย ยางเล็กกว่า ยางเล็กกว่านั้นมวลของลมที่อยู่ในล้อเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ ให้นึกถึงยางของพวกเสือหมอบนะครับ หรือว่าจักรยานที่หมอบเนี่ยยางจะเล็กมาก ยางเล็กมากจะต้องเติมลมยางที่มีความดันสูงนะครับ ตั้งแต่ สี่สิบห้า ขึ้นไป นั้นคันนี้ อาจารย์เติม สี่สิบห้า แรงลมยางนะครับ สี่สิบห้า แต่ตัวเนี้ยเติมลมยางประมาณ สามสิบห้า เพราะว่าพื้นที่ยางมันมากกว่า นั้นมันถึงเราเติมลมยางน้อย เวลาเราเวลามันปั๊มหรือแรงกดนะครับ มันก็จะรับแรงได้มากกว่า คือนึกเอาง่ายๆครับ รถเก๋งที่เราขับบางทีเราเผลอไม่ได้เติมลมยางนานๆ บางทีลมยางแค่ สิบแปด เอง แต่ก็ยังขับได้ มันจะนิ่มหน่อย นั่นก็เหมือนกันว่าถ้าล้อใหญ่ ลมยางเติมน้อยได้ แต่ถ้าล้อเล็กลมยางต้องเติมมากๆนะครับ เป็นเรื่องปกติ นั้นลมยางพวกนี้มาตรฐานนะครับ ในการเติมอยู่ประมาณแถว สี่สิบห้า ถ้าเกิดคุณเติมลมยางน้อยเกินไปเนี่ย เวลายางมันอ่อน เวลามันไปทับ อะไรที่มันมีคมมันจะบาดล้อนะครับ แล้วก็รั่วได้ง่ายนะให้เติมแข็งประมาณ สี่สิบห้า ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ เป็นมือใหม่นะ เติมประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ โดยทั่วไปเติม สามสิบ นะครับ สามสิบ ก็จะแข็งขึ้นมา แต่อาจารย์ธิติชอบ สามสิบห้า เพราะเป็นคนตัวตัวหนักนะครับ มันก็จะมีการควบคุมได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ มือใหม่เติมลมอ่อนๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เกี่ยว เพราะว่ามันทรงตัวง่ายอยู่แล้ว เพราะเป็นสองล้อนะครับ ก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับที่ช่วยเราในการเดินทางในยุคสมัยใหม่นะครับ ที่เริ่มต้นด้วยงบประมาณนะครับ ตัวเนี้ย เริ่มต้นด้วยงบประมาณหลักพัน แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะ หลักพันปลายๆเนี่ยนะครับ ใกล้ๆหมื่นก็เริ่มซื้อตัวที่ดีๆได้แล้วนะครับ หรืออยากได้ถูกๆก็ไปซื้อของ จีน หรือพวก โอ อี เอ็ม ก็จะได้ตัวที่ถูกลงแต่ว่าในแง่ของสมรรถนะก็อาจจะลดลงด้วย แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย ที่พอใช้งานได้วิ่งไปสักบวกลบ สิบห้า กิโล เพราะแบตเตอรี่มันก้อนเล็กก็จะประมาณหมื่นต้นๆ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ อาจารย์ธิติเชื่อว่า ตอนนี้เป็นยุคประหยัด นะครับ คงไม่มีใครอยากที่จะ จ่ายค่าน้ำมัน หรือค่าใช้จ่ายแพงๆ การ ซื้ออุปกรณ์พวกนี้มา ถ้าเรามองในช่วงเริ่มต้นแน่นอนมันซื้อมันแพงอยู่แล้ว ตัวละเป็นหมื่นนะครับ มันแพงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ในการใช้งานเนี่ยโดยรวม ถ้าโดยรวมโดยความสะดวกสบายของเราเนี่ยบางทีมันก็ประหยัดได้นะ เพราะบางทีเราไปจอดรถไกลๆอย่างเงี้ย เราจะต้องอย่างอาจารย์ธิติเนี่ยไป ขับรถไปส่งคุณแม่นะครับ ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลไม่มีที่จอดรถไง เราต้องขับรถไปจอดที่อื่นที่มันไกลไง ถ้าเราจะเดินกลับมามันก็ ลำบาก เราก็เลยใช้ตัวเนี้ยนะครับ โยนใส่หลังรถไว้ แล้วก็ขับตัวเนี้ยจากที่จอดรถมาหาคุณแม่มาช่วยดูแลคุณแม่ได้ก็จะสะดวก หรือว่าใครที่บ้านอาจอยู่ในซอย แล้วต้องการไปซื้อของเล็กน้อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าใช้สกูตเตอร์ตัวเนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ เวลาเราจะแบกสกูตเตอร์เข้าไปในเซเว่นอีเลฟเว่นมันลำบากนะ ถ้าบอกตามตรงในร้านสะดวกซื้อ มันเหมือนจักรยานคันหนึ่งมัน มันจะเอาไปไหนด้วยมันลำบาก คือพูดง่ายๆคนที่ใช้สกูตเตอร์เนี่ย เวลาคุณเข้าห้างสรรพสินค้า อย่างที่ตีบอกได้เลย ยังไงยังไงคุณก็ต้องอะไรครับ จอดมันไว้ที่จอดรถ แล้วที่จอดรถเสร็จปุ๊บ ที่ที่จอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณจะรู้ได้ไงไม่หาย คุณต้องหาอุปกรณ์ที่ล็อกถูกต้องไหมครับ แต่ตัวนี้มันแตกต่างกันนะ ตัวนี้มันเหมือนกระเป๋าเดินทาง คุณสามารถที่จะพาไปทุกที่เลย ไม่ว่าจะเข้าเซเว่นคุณก็ลากไปด้วย แล้วก็แอบไว้ข้างๆนะครับ ข้างในเซเว่นก็ปลอดภัย หรือคุณจะพาไปด้วยเดินเข้าห้างคุณก็พาไปด้วยได้ แต่ว่าอุปกรณ์ทั้งสองตัวเนี่ยห้ามขับขี่ในห้างนะครับ ห้างเนี่ยหลายที่แม้ว่าในตลาดก็ตาม ก็ห้ามใช้ครับ ตัวนี้ห้ามใช้อยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยเขาก็ถ้าโดยมารยาทแล้วเราก็ไม่ควรขับขี่ในตัวห้างสรรพสินค้าเราเดินถือไปได้นะครับ เราเดินผลักเนี่ย ผลักให้มันวิ่งไปกับเราได้ไม่มีปัญหาเลยนะในเรื่องของความสะดวกก็ต้องยกให้กับล้อเดียวไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดในการขับที่อย่างเช่นบอกว่าอาจารย์อาจารย์ครับผมชอบเดินทางผมอยู่ต่างจังหวัด ผมไม่จำเป็นที่ต้องแครี่มัน พูดง่ายๆคือ สกูตเตอร์ที่ใช้พับเนี่ยผมไม่ได้ใช้พับเลยผมขี่เหมือนจักรยานเลยถ้างั้นไม่มีปัญหาก็สามารถใช้สกูตเตอร์ได้ นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าก็ต้องเลือกล้อใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าถนนต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่เหมือนถนนในกรุงเทพมันก็จะมีการขรุขระแล้วก็รุ่นหรือ performance ก็ต้องเลือกที่วัตต์มันสูงๆนะครับจะมาใช้รุ่นนี้แบบอาจารย์ธิติแล้วจะคาดหวังว่าจะขึ้นเนินเนี่ยก็ลำบากพูดง่ายๆคันนี้ถ้าเป็นสะพานชันหน่อยก็ขึ้นไม่ได้แล้วคือคุณต้องขับมาเร็วๆแล้วก็ใช้ระยะทางนิดนึงในการ top speed ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเนินแต่ตัวเนี้ยเนินสูงไม่เกิน สามสิบ สามสิบห้าเนี่ยคุณสามารถเริ่มต้นที่ปลายเนินได้เลยตีนเนินเลยนะครับไม่ต้อง speed ไปเลยขึ้นแล้วก็ มันก็สามารถไต่ไปได้เลยเพราะ torque มันสูงเพราะวัตต์มันสูงไงวัตต์มันสูงกว่าเนี้ยวัตต์น้อยกว่า ราคาก็แตกต่างกันนะตัวนี้ ราคามือหนึ่งนะครับมือหนึ่งที่อยู่นอกห้างอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน บวกลบ ถ้าในห้างก็ สองหมื่น กว่านะครับในห้างจะขายแพงนะตัวนี้ เอ่อถ้าซื้อมือหนึ่งก็ประมาณสัก สามหมื่น ตัวนี้นะรุ่นนี้เลยนะ สามหมื่น แต่อาจารย์ธิติซื้อมือสองมาก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น ต้นๆนะครับอ่ะก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเพราะว่าซื้อมือสองอาจารย์ธิติไม่รู้ไงว่าเราจะเหมาะการใช้มันหรือเปล่าเพราะบางทีเรา ซื้อมาแล้วปรากฏว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันเราก็อาจจะไม่คุ้มค่าคุ้มราคาก็ได้นั่นก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะฝาก สมาชิกไว้ว่าเฮ้ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกอันนึงนะครับของ ยานพาหนะนะครับใน ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งมันอาจจะช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ก็อย่าลืมอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเวลาเราใช้ ในบ้านเมืองเราเนี่ยบ้านเมืองเราถ้าในหมออาจารย์ธิติแล้วกันก็ถือว่า รถใหญ่นะครับมักจะไม่ค่อยให้ทางรถเล็กนั้นบางทีอาจารย์ธิติเคยเจอนะครับขับริมฟุตบาทนะเราไม่อยากขับบนฟุตบาทไงสกูตเตอร์เนี่ยปรากฏว่าโหรถตู้ขับมานะแทบจะเบียดอาจารย์ธิติล้มเลยนะคือขับมาแบบไม่รถรถถนนก็ว่างแต่พี่แกก็เลือกที่จะขับมาชิดอาจารย์ธิติมากก็เรียกว่าน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นในการขับเราก็ต้องเลือกสถานที่ให้มันปลอดภัยแล้วกันอย่าไปขับบนถนนใหญ่นะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับ ขับช้าๆเนี่ยขับบนฟุตบาทได้นะครับก็มันก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เดินเพียงแต่จะเดินเร็วหน่อยนะครับแต่มันก็เดินช้าได้นะถ้าเราฝึกฝนให้ดีเพียงพอเราก็สามารถจะขับมันด้วยความเร็วที่เท่ากับคนทั่วๆไปเดินนะครับมันก็ไม่สร้างภาระนะและถ้าเราขับขี่อย่างสุภาพเนี่ยคนก็คงไม่ไม่โกรธเราที่เราเอา ยานพาหนะพวกนี้ไปไปขับก็เหมือนกับคนยืนบน เหมือนกับคนเดินคนนึงอะแหละนะครับควบคุมช้าๆขับไปเรื่อยๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับก็ถือเป็นคลิปแรกของการจัดนะครับวันนี้อาจารย์ธิติจะเริ่มจัด ทำคลิปที่ห้องนี้แล้วนะครับเป็นคลิปการสอนนะแล้วเดี๋ยวก็ จะเอาโปรเจคเตอร์มาฉายตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องกล้องก็จะอธิบายหรือพูดคุยกันก็จะใช้ผนังตัวนี้ผนังนี้ก็เริ่มร้าวอะไรมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ลองดูว่าจะ ทำยังไงบ้างนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันก็ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ